โอ้โห ดูความงามของเจ้า สลัดได ด่างเหลืองฮะ สวยงามมากเลย สวัสดีครับ วันนี้ เช้าวันเสาร์ สบายๆฮะนะไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ พักผ่อนอีกแล้ว หลายคนบอกโอ้โหเพิ่งจะใช้เงินไปชุดใหญ่ หยุดอีกแล้วเหรอ ถ้าคนสายท่องเที่ยวสายเดินทางก็ หนักหน่อยนะแต่สำหรับน้าเล็ก ไม่ได้ไปไหนฮะ จะหยุดยาวหยุดสั้นก็ ไม่ต้องเปลืองฮะ อยู่แบบนี้แหละอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ เพลินดีสบายดี อ่ะวันนี้พามารู้จักกับ ไม้ประดับที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งก็คือต้นสลัดไดฮะ อันนี้เป็นสลัดได ด่างเหลืองนะ ถือว่าสวยงามมาก นี่ฮะต้นสลัดไดฮะ ไม้ตระกูลพวก ยูโฟเบียหรือว่าพวกไอ เกี่ยวกับพวก ตะบองเพชรนะ ใครนึกถึงตะบองเพชรนะพวกไม่มีใบทั้งหลายแล้วมียางด้วยเนี่ย นี่แหละยูโฟเบีย สวยงามมากนะ ต้นนี้ ปลูกตั้งแต่ต้น เล็กๆฮะนะ มาอยู่ตรงนี้โอ้โหดินมันดีฮะปุ๋ยดี มันก็เลยลำใหญ่ ดูลำใหญ่มากเท่าแขนเลยนะเนี่ย คือต้นของเขาเนี่ย บางทีมันจะออก สามเหลี่ยมบ้างสี่เหลี่ยมบ้างนะ เนี่ย แต่พอปลูกไปพอแก่ไปนะ เหลี่ยมมันจะค่อยหาย และกลายเป็นลำกลมๆนะเป็นต้นแบบนี้เนี่ยเป็นต้นไม้ทั่วไปเป็นลำกลมๆแบบนี้ เพราะใหม่ๆมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ย สามเหลี่ยมบ้างสี่เหลี่ยมบ้าง ขอบก็จะเป็นหนามนะ ขอบเหลี่ยมก็จะเป็นหนาม สวยงามฮะน่าปลูกประดับ ปลูกง่ายด้วย แค่ตัดไปปักชำปักชำก็เกิดแล้ว นะ เนี่ย แต่น้าเล็กชอบตรงเนี้ย เวลายอดของเขาเนี่ย มันแตกหลายๆยอดนะ โอ้โหมันเป็นช่อเป็นฉัตรสวยมาก คือสลัดไดที่ เราเลี้ยงกันอยู่มันก็จะมีพวกสีเงินนะหรือว่าด่างขาวประมาณนั้น แล้วก็สลัดไดเขียว สลัดไดป่าก็มีนะ แล้วก็สลัดได ด่างเหลืองแบบนี้ นะ คือ ความพิเศษของมันก็คือเนี่ย ดูตรงสีเขียวๆนะ กับสี เหลืองๆเนี่ย ถ้า กิ่งไหนมันแตกตรงสีเขียวมันก็จะออกเป็นสีเขียว นะเป็นลำสีเขียวเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยถ้าแตกตรงโซนสีเขียวเนี่ย มันก็จะออกเป็นสีเขียว แต่ถ้าเกิดว่า แตกตรงสีลายเหลืองมันก็จะเป็น ต้นสีเหลือง หรือบางทีแตกตรงที่มัน อยู่ระหว่างสีเขียวกับสีเหลือง มันก็จะเป็นสองสี นี่แหละความพิเศษของมันถ้าเราค่อยๆเรียนรู้ไป นะวันนี้ก็พามาชมพามารู้จักกับ ไม้ประดับที่น่าปลูกนะ อีกชนิดหนึ่งก็คือ สลัดได ด่างเหลือง